นี่นะครับมาดูบอนไซมะขามต้นที่คนกล่าวถึงมากๆนะครับต้นนี้สวยงามมากนะครับ อายุสร้างก็สิบเจ็ดปีนะครับ ต้นนี้ เป็นแนว นางนอนนะครับใบนี้เขียวสวยมากนะครับเพิ่งแตกใบอ่อนนะครับต้นนี้ก็เป็นของอาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับก็มาตั้งโชว์ที่งานนะครับต้นนี้ โอ้โห ใหญ่นะครับใหญ่มากต้นนี้ก็เป็นบอนไซหลักแสนนะครับเป็นมะขามนะครับไม้มงคลบ้านเรานะครับก็ เอามาให้ชมนะครับความสวยงามเผื่อใครอยากสร้างนะครับอยากสร้างบอนไซมะขามนะครับเอามาให้ชมเป็นแนวทางครับผม ครับมาดูบอนไซมะขามต้นนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงนะครับ เก่าแก่มากนะครับต้นนี้ของลุงมอดอีกเช่นเคยนะครับของอาจารย์มอดห้วยยางนั่นเองนะครับสวยงามมากนะครับต้นนี้ โอ้ใหญ่ๆเลยครับสวยๆ โอ้โหมาดูบอนไซมะขามต้นนี้ครับ สามลำต้นนะครับแต่สร้างได้ลงตัวมาก ใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย โอ้สมกับที่เป็นพญาไม้นะครับดูครับ บอนไซมะขาม โอ้พี่หานมาแล้วครับโอ้โห ใหญ่มาก สุดๆโคตรใหญ่ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามนะครับต้นนี้นะครับอยู่ที่สวนอาจารย์ประดิษฐ์ครับประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับดู สวยงามนะครับโปร่งโล่ง บิดพลิ้วดีนะครับ ต้นนี้เป็นมะขามธรรมดานะครับมะขามธรรมดา ดูโคนเขาครับ โคนเขาบิดสวยมากนะครับ นี่ กำลังแตกใบอ่อนนะครับกำลังแตกใบอ่อน แตกใบอ่อนสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ สร้างแบบโปร่งโล่งนะครับดูสบายตา ดูแล้วไม่อึดอัดนะครับเห็นกิ่งทุกกิ่งชัดเจนนะครับ นี่ครับบอนไซมะขามนะครับ Tamarind Bonsai นะครับ สวนประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับโอเคครับ มาดูบอนไซมะขามนะครับของอาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับต้นนี้เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับสร้างเป็นสิบปีนะครับสวยงามมากนะครับต้นนี้เป็นแนวตกกระถางนะครับ นี่ครับไม่น่าเชื่อว่ามะขามเพาะเมล็ดจะทำได้สวยขนาดนี้นะครับต้นนี้ จบลงตัวมากนะครับผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับมะขาม นี่ครับยิ่ง ใบเขาสวยดีนะครับแล้วกลางคืนใบเขาก็จะนอนนะครับใบหุบ มันมีเอกลักษณ์และก็เป็นไม้มงคลของไทยด้วยครับต้นนี้สวยมากนะครับของอาจารย์เบิร์ดนครปฐม ครับมาดูบอนไซมะขามแคระนะครับต้นนี้ โอ้แคระแค่ไหนครับมาดูครับ ใบของเขานะครับโอ้โหดูนิ้วก้อยผมเล็กกว่านิ้วก้อยผมหลายเท่าตัวเลยนะครับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ามาจากไหนนะครับ ต้นนี้นะครับมาจากสวนอาจารย์ประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับ ต้นที่เราเห็นที่สวนอาจารย์ประดิษฐ์นั่นเองนะครับที่ผมเคยไปถ่ายนะครับ วันนี้ก็เอามาร่วมงานที่เขาแล้งนะครับสวยงามนะครับต้นนี้ สวัสดีครับมาดูบอนไซมะขามต้นนี้นะครับโอ้โหเห็นแล้วนึกถึงต้มยำไก่เลยนะครับโอ้โห ใบกำลังสวยเลยนะครับ นี่ก็เอามาประกวดที่งาน ชัยนาทนะครับ คนรักบอนไซเจ้าพระยาท่าจีนต้นนี้สวยเหมือนกันครับเป็นมะขามส่วนตัวผมก็ชอบมะขามนะครับก็ คือมองหามะขามก่อนเลยถ้าไปสนามประกวดนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับนี่เอาไม้ชมนะครับว่าทำกันได้สวยงามขนาดนี้นะครับ รากสวยมากนะครับ บอนไซมะขามเมืองไทยนะครับ Tamarind Bonsai ตัวนี้ก็อ่า สวยจริงๆนะครับ เป็นฟอร์มไม่รู้ว่าติดฝักหรือเปล่าครับจะลืมถามเจ้าของนะครับ แต่ ด้วยฟอร์มทรงต้นนะครับใบอ่อนสวยงามนะครับเอามาให้ชมนะครับเผื่อใครเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามต้นนี้นะครับเป็นของสวนแมกไม้บอนไซนะครับของป่าสำราญขอนแก่นนั่นเองนะครับอยู่ข้างสนามบินขอนแก่นนะครับ ดูโห ต้นสูงนะครับเป็นทรงบัณฑิตนะครับสูงสวยๆเลยนะครับต้นนี้ ก็ใบเขียวสวยงามนะครับดูลำต้นนะครับอ่าก็ทำการกรีดทำเป็นร่องนะครับให้มันดูผิวไหวนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับต้นนี้เอามาให้ชมบอนไซมะขาม ครับจะพามาดูมะขามนะครับบอนไซมะขามนะครับสวนแมกไม้บอนไซนะครับของป่าสำราญขอนแก่นนะครับ อ่าพี่เดือนนะครับอยู่ข้างสนามบินนะครับสวนนี้ต้องบอกว่าสวยงามอลังการมากนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมะขามกอหินนะครับ หินก็เด่นมากนะครับทั้งรากสวยมากนะครับต้นนี้ ก็กำลังสร้างนะครับ ไม้จบเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้ชมนะครับอันนี้เอามาเอามะขามมาให้ดูคร่าวๆนะครับแมกไม้บอนไซ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามแคะนะครับโอ้โหของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับอาจารย์ประดิษฐ์ ไม้ประดับนะครับซุ้มเดิมบางนะครับสุพรรณบุรีใบจิ๋วแค่ไหนครับดูนิ้วก้อยผมครับ เล็กกว่านิ้วก้อยหลายเท่านะครับเล็กกว่าปลายนิ้วก้อยนะครับ เป็นมะขามจิ๋วนะครับ ดูครับความเก่าแก่ของเขา แตกลายงานะครับแตกเป็นเกล็ดเลยนะครับ นี่ต้นนี้ใกล้จบแล้วนะครับสวยจริงๆรากเขาอลังการมากนะครับ เป็นเพาะเมล็ดนะครับไม้เพาะเมล็ดรากจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ โอ้ บอนไซมะขามแคะ นี่ครับผมจะพามาดูนะครับบอนไซมะขามแคระนะครับของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ เยอะมากนะครับมีหลายต้นด้วยนะครับที่อาจารย์ทำไว้นะครับอันนี้ก็เสียบแคระไว้นะครับใบเล็กมากนะครับใบเล็กจริงอันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่กำลังทำนะครับซึ่งก็มีหลายต้นนะครับใครสนใจก็ไปดูได้นะครับที่เดิมบางนามบวชนะครับสวนประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับนี่มะขามเพาะเมล็ด มะขามแคะ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามนะครับต้นนี้นะครับเป็นของอ่าป๋าสำราญนะครับอยู่ข้างสนามบินนะขอนแก่นนะครับต้นนี้โอ้โหเป็นมะขามเพาะเมล็ดที่ อ่าสร้างยาวนานมากนะครับ ดูรากของเขาครับ ก็ดูมีศิลปะนะครับดูมีเอกลักษณ์เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่มะขามเพาะเมล็ดก็ทำเป็นบอนไซได้สวยงามเช่นกันนะครับต้นนี้ ใครสนใจก็ลองสอบถามได้ครับ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามนะครับต้นนี้ของป่าสำราญนะครับโอ้โหสวยมากรากโยงนะครับบอนไซมะขามรากโยง เป็นเพาะเมล็ดนะครับโอ้โหดู เก่าแก่มากนะครับต้นนี้ โอ้สวยอะใบนี้เขียวสวยมากนะครับ นี่ของป่าสำราญขอนแก่น แมกไม้บอนไซ นี่ครับวันนี้จะพามาดูมะขามนะครับบอนไซมะขามครับของอาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับโอ้โหต้นนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สวยงามมากต้นนี้ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับเป็นไซส์ใหญ่ กำลังเขียวสวยเลยนะครับต้นนี้ตั้งโชว์ที่ งานนครปฐมนะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมโอ้โหต้นใหญ่จริง นี่อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็เป็นแนวตกกระถางนะครับสวยๆเลยสร้างเป็นสิบปีกว่าแล้วนะครับต้นนี้ นี่เส้นทะเลมีสน ครับนี่มะขามฟอร์มกออีกต้นนี้สุดยอดครับอะ ส่วนต้นนี้สวยจริงๆนะครับผมลงให้ดู หลายรอบแล้วครับอันนี้ก็เป็นภาพวาดอาจารย์สมคิดนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับแต่ว่าสวยงามมาก โอ้โห มาดูมะขามต้นนี้ครับ โหดมาก <laughs> นี่เป็นมะขามนะครับ มะขาม โอ้โหไซส์ใหญ่สวยด้วยกิ่ง โอ้ไซส์ใหญ่จริงอันนี้ของใครพี่ ไม่รู้ อ่า ใหญ่มาก
ขายแล้วขายแล้ว
นี่ครับ ขายแล้ว ของพี่เหรอ
ครับขายพี่ปองไง
อ๋ออาจารย์ปอง นี่ครับไปอยู่ซุ้มอาจารย์ปอง
ไม้นะครับก็ช่วงนี้ก็คณะกรรมการกำลังตัดสินไม้อยู่
ไปแล้วครับ ไปอยู่ ค่ายอาจารย์ปองสายห้านะครับต้นนี้
นะครับก็ขอเวลาสักครู่นะครับ
ไปแล้วใหญ่มาก
จะได้ชมกันต่อนะครับช่วงนี้ที่กำลังมากเนี่ย
สวยด้วยนะครับเห็นว่ามีอีกนะครับอยู่บ้านมีอีกสองต้น
ทางผู้ว่าคณะกรรมการ
นะครับสวยงาม โอ้โหสุดยอด
ตัดสินแล้วเหมาะสมสมควรนะครับที่จะให้นะครับคะแนน
มะขาม นี่ครับจะพามาดูความ อัศจรรย์นะครับของมะขามต้นนี้นะครับโอ้โหมัน บิดเกลียวสวยงามมากเลยครับ เหมือนบิดเกลียว นี่ครับผมถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะผมผมก็มา ให้มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า มันสวยงามจริงๆนะครับอยู่คู่บ้านคู่เมืองมาต้นนี้ คู่บารมีคู่หมู่บ้านนะครับ เป็นมะขามที่ใหญ่มากนะครับ ถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับบอกว่าอายุประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับ <coughs> นี่ครับ คือบิดเกลียวอย่างนี้เลยนะครับ บิดเกลียวอย่างนี้เลยแล้วก็ข้างในก็เป็น โพรงอย่างนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็บิด บิดได้ยังไงก็ยังงงอยู่นะครับ มันบิดแบบธรรมชาติเลยนะครับ ต้นไม้สมบูรณ์มาก ดูครับ โอ้โห หลายคนโอบนะครับ หลายคนโอบ มะขาม หลายคนโอบ